สวดมนต์ประจำวันบูชาพระรัตนตรยัยอรลหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาก้าโตพระขวาตาธมโมธัมมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระวาโตสาวกสร้งางโคสร้างคังนัมามิ Nam tasa hakawato arahto sama samputasa Nam tasa haawato arahto sama samputasa Nam tasa haawato arahto sama samputasa Idi วิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาลิสัทธาเทวมนุษานังพุทธโธภาควาติสวากาโตภาควาตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิต สุปฏิปันโนพระควะโตซาวกสังโคอุชูปฏิปันโนพระควะโตซาวกสังโคยายาปฏิปันโนพระควะโตซาวกสังโคซามีจิปฏิปันโนพระค่าวะโตซาวกสังโคยาที่ทางจตาลีปุลิสายุคานิอัตถปุลิสาอุคลาเอสาพะควะโตซาวกสังโคอุเนโย ปาอุดเนยโยทาคิเนยโยอัญชลีกะละาลันโยอนุตตรังวุญญาเขตตังโลกสาตตีสวดพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา อาหุงสาหสมาพินิมน ah ิตัสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตโคลาสเสนามาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกลานิมาลาติเลกามะพิโยชิตาสภรติงโครัมปนาลวากามะกามธาทยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภรวตุเตชายามังคลานินาลาคิลิงคชาวลังอติมาตภูตังทาวะคิจักกมามสนีวาสุทาลุนันตังเมตตามุเสกวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชายามังคลานิ โอคิตาขัดขามาติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนปะปัทังคูริมาละวันตังอิทธิพิสังกะตาะมะโนชิตวามุนินโตตันเตชาาะสาวะตุเตเชายามังคลานิ กตวานะกตถามุทลังอีวาคาพิณิยาจินจายาทุกถาวาจนังชนะกายามาเชสันเตนโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวัตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชยมังคลานินันโทปนนันทาพุชคังวิพุทธังมหิติงปุตเตนาเถระพุชเคนาธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวาตุเตชยมังคลานิ ทูขาหาทิฏฐิพุชเคนาสุทธาหัดถังพรมังวิสุทธิชุติมิตทิพกาทิพานังยานาคาเทนาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวัตุเตชยมังคลานิเอตาปีพุทธาชายมังคลาอัตถาคถโยวาจานโนทินาทิเนสละเตมตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจูปัตถวานิโมขังสุขังอธิฆาเมยานโลสปัญโย มหาการุณ <icana>, ิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเรตวาปาลมีสัพพาโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจะวเชนะโหตุเตเชยมังคะลังชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเชยสุเชยมังฆะ อปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาพิเสเกสภาพุทธานังอาฆาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหหทิตังสุขานุสุโมูหโตจะสุยิทธังพรหมาจาริสุปัทาขินังกายกรรมังวาจากมังปัทาขินังปัาขินังมโนกรรมังปานิขีเตปัาขินาปัทาขินานิ กาตวานาลพันตะเถปะทัก ah <era> ิเนพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพาเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทีพาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพาเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทีพาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพาเทวตา สัพสังขานุภาเวนสสัสธาโสธีภวันตุเตบทแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหารนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหางอพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอาตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาถวนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจชาหนุตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหนุตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษากายรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนางโหนตูสุกิตาโหนตูมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมยาตินางโหนตูสุกิตาโหนตูยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมคูรู้ปัชชายาจริยานางโหนตูสุกิตาโหนตุยาคูรู้ปัชชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพพะเทวตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสัพพะเปตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสพภเวรีนางหนตุสุกิตาหนตุสัพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทางสพภ, i, Pokémon, ส,ภ land, สัตตานางหนตุสุกิตาหนตุสัพเภสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั flavored, ้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงมหากามีดังนี้ บทที่1สําหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่ 2, สองำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่3สําหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่4สําหรับเอาชนะโจรด้วยการกระทําปฏิหารบทที่ 5, สบทที่สําหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความ โดวยวิธีการสงบระง,งับบทที่6สสำหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตรัสเทศนาบทที่7สําสำหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุศโลบายต่างๆด้วยวิธีการทำอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่8สํสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีการเทศนายาน พระคาถาชินนะบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัลระคังโคสิตาลามนะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกามละเพปุตตังธนกโมโละเพธนังอัติกเยะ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 เทวานังปิยตังสุตวา อิทิปิโสภควายมะราชาโนเทวสุวรรณโนมรนังสุขังอรังสุกโตนะโมพุทธายะชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัจาศพังลัสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธะทาวีสตินายกาสภะปิตาไมหังมัตเเกเตมุนิสลาสีเสวิตโตไมหังพุทโธธรมโมท่วิโรจเนสังโคปิตโตไมหังอุเลสภะคุณากัโล อาเทเยเมยอนุลทโทสารีปุตโตจัทคินเนกทัญโยปิถิภาคาสมิงโมคลาโนจาวามะเกทักคินเนสวเนณเณไมหังอาสุงอน,นันทาลาหุโลกัสโปจัมหานาโมอุภาสุงวามาสโสตะเกเกสันเ,เตปิถิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสลิสัมบนโนสโสพิตโตมุนิปุงคโวกูมาลาคัสโปเถโลมเหสิจิตตะวาทโกโสมไมหังวัทเนนิจังปฏิฐาสิคุณากาโล ปุโนังคุลิมาโลจากอุปาลีนันทาศีวลีเถลาปัญจิอเมชาตานาลาเตติลกามมะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเถลาชิตวันโตชิโนรสาชาวันตาเตละเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนางกุลโตวาศิทักิเนเมตาสุทักังทัชชังปัจตวาศีวามอังคุลิมาละกังขันธโมลาปริตันจะาอาตานติยสุทักังอากาเสชาธนงาสิเสสาปากาลาสันติตา ชินานานาวาราสังยุตตาสัตตาปกาละลังกตาวาตาบีตาทิสัญชาตาภา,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 ายิรชตุปัตถวาอาศัยสาวณงยัญญุอนันตาชินเตชะสาวาตาโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเชลชินาปัญชาลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลตุมังสพเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวามนโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถวโธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนาชิตันตลายโย สัตถมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญเชลตีคาถาบูชาพระศรีวลีนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะศรีวลีจามมหาเถโลเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจยาทิมีอหังวันทามิตังสธา สีวลีจามมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีจะสีวลีเถระคุณนางเอตังโสติลาพังพระวันตุเมสีวลีจามมหาเถโลเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหาง parole, วันธามิตังสธาสีวลีจามมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสติลาพังพระวันตุเม สีวลีจะมมหาเถโลเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจายาธิมิอหางวันทามิตังสธาสีวลีจะมมหาเถโลยักษะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจายาธิมิอหางวันทามิตังสธาสีวลีเถระคูนางเอตังโสติลาพังพระวันตุเมคาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธามาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิราคนลนยังวิราหิงสาวิรากทาสีวิลาทาสาวิรากิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหมวิรัตโยวิราคนลนยังวิราหิงสาวิรากทาสีวิลาทาสาวิรากิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหม เวลาทยโยเว,วลาคนในยังเวลาหิงสาวเวลาทาสีเวลาทาสาวเวลาอิตโยพุทธะมณีมามาพุทธะสวะหมคาถาบูชาพ่อปู่ชีวากะาโกมรพัทนโมตาาัสสะภควาโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตาาัสสะภควาโตระหโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภควาโตระหโตสัมมาสัมพุทธะ โอมนะโมชีวโกเสลสาอหังการุณิโกสัพพสัตานังโอสถาธิพภะมันตังประพาโสสุริยจันทังกมรพัตโจปกาเสสีวันธามิปันทิตโสมธทัสโอโลคาสุมนาหมิโอมนะโมชีวโกเสลสาอหังการุณิโกสัพัสัตานังโอสถาธิพภะมันตังปรภาโสสุริยาจันทังกมรพัชโจปกาเสสีวันธามิปันทิตโสมธทัสโอโลคาสุมนาหมิ โอมนะโมชีวะโกศิลสาหังการุณิโกสัพัสตานังโอสถาธิพมันตังประภาโสสุริยาจันทังกุมารพัชโจปกาเสสีวันธามิปันธิตโอสมิทัสโสอโลกาสุมนาโหมิคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมนัโมไตซือไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเล่งกรรมกวงซืออิมพอสังนัโมไตซือไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเล่งกรรมกวงซืออิมพอสังนัโมไตซือไตปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไตเล่งกรรมกวงซืออิมพอสัง คาถาบูชาพระศรีวลคาถาบูชาพระพิคเนศอมศรีคเนศายะนมะฮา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 อมศรีคเนศายะนมะาอมศีคเนศายานมะาอมศรีคเนศายานะมนมะฮาสาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงมีแก่ผู้ฟังทุกๆท,ท่านสาธุสาธุสาธุ